สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมยศคนเซอร์นะครับผมทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับผมวันนี้มานะมาในรูปแบบของคลิปยาวนะอยากให้คุณผู้ชมชมได้จุใจเลยเอาแบบรายละเอียดเต็มๆเลยนะกับตอนนี้ผมอยากผมอยู่ที่สี่ไร่นะสี่ไร่หนึ่งงานหกสิบตารางวาเดี๋ยวให้กล้องแพนไปหน่อยด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยสี่ไร่หนึ่งงานหกสิบตารางวาอยู่ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีถ้าใครได้ติดตามแล้วก็คลิปสั้นน่ะ มีมีมีผมทำไว้แล้วนะในคลิปสั้นน่ะคลิปไม่เกินห้านาทีนะครับผมวันนี้มาในรูปแบบคลิปยาวเนาะก็อยากให้คุณผู้ชมดูกันเต็มเต็มอิ่มเลยนะเนี่ยคือหน้าที่ของเราเนี่ยคืออ่ะติดถนนนะคุณผู้ชมถนนดำๆเนี่ยติดถนนเลยนะครับผมถนนเนี้ยถนนลาดยางนะฝั่งตรงกันข้ามน่ะก็คือถนนทางหลวงชนบทอีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยคือคลองมะขามเท่าเนี่ยคุณผู้ชมที่แพนมาตอนแรกเลยนะเนี่ยคลองมะขามเท่าเนี่ยเนี่ยคลองมะขามเท่าน้ำกำลังเต็มเลยเพราะว่าช่วงเนี้ยมันพายุเข้าฝนตกนะน้ำกำลังเต็มก็ก็เต็มดูดูสบายตาเนี่ยนะคุณผู้ชมนี่เลยนะกับคลองมะขามเท่าเส้นเลือดใหญ่สุพรรณบุรีแม่น้ำแห่งนี้เลยนะครับผมทางนู้นก็รถสัญจรก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเส้นนี้คนใช้เยอะเพราะว่าเนี่ยเส้นนี้มันไปทาง ตรงไปเลยนะคุณผู้ชมตรงไปทางนู้นเลยนะไปทางดอนเจดีนะคุณผู้ชมตรงนี้ดอนเจดีประมาณสัก แปดถึงสิบ กิโลเองนะเป็นองค์ดอนนะที่มีรูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรนะคุณผู้ชม คอไอองค์ดอนเนี่ยคือมันเป็นจุดเที่ยวอยู่อย่างหนึ่งก็คือต้นปีเนี่ยเขาจะมีงานนะคุณผู้ชมมีงานประจำปีก็คือจัดเพื่อแบบเขาเรียกว่าอะไรสรรเสริญเฉลิมพระเกียรติเอ่อไม่ใช่สิคือฉลองอะว่าฉลองในความสำเร็จของ พระเจ้าตากสินอะที่ ไม่ใช่พระเจ้าตากสินพระพระอะไรนะ พระพระนเรศวรเออใช่ผมต้องถามตากล้องพระนเรศวรใช่พระนเรศวรที่เขาทรงรบชนะนะเขาก็จะมีงานประจำปีอยู่ที่ต้นปีทุกวันเออทุกปีเอ่อจะจัดประมาณกลางมกราถึงกลางกลางกุมภาเนี่ยก็เรียนเชิญคุณผู้ชมไปเที่ยวก็ได้นะงานค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคุณผู้ชมแสงสีเสียงมีเพียบนะเนี่ยถ้าท่านใดสนใจก็นะครับผมลองไปเที่ยวชมกันได้แต่หลักๆเนี่ยผมอยากพามาเที่ยวชมตรงนี้นะครับผมไปเดี๋ยวตามลงมาเลย นะ อ่าข้อมูลคร่าวๆเนี่ยก็ติดลาดยางนี่แหละเนี่ยลงจากลาดยางไปก็ประมาณสักหน้าหลังเสาไฟนะคุณผู้ชมนะคือเขตของเราเลยนะ เนี่ยอืมแต่ตอนนี้หญ้ามันกำลังขึ้นอยู่นะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวพอผมพาชมรอบๆเลยนะครับผมเนี่ยอยากให้มาดูด้านหน้าก่อนนะครับผมบักธงไว้แล้วนะคุณผู้ชมธงสีชมพูเลย สวยๆเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาจุดหยุดสต็อปตรงนี้ก่อนนี่อ่านี่เลยนะ นู่นนู่นนู่นด้านนู้นด้านนู้นเลยคุณผู้ชม ที่มีธงชมพูอยู่นู่นเลย นั่นเลยนะคือหลักเขตด้านหน้านะคุณผู้ชมนั่นนะดักเขตด้านหน้าเนี่ยแล้วก็แพนไปหลังเสาไฟใหญ่ๆนี่เลยนะ เนี่ยเนี่ยแพนไปแพนไปแพนไป เนี่ยคือหน้ากว้างมันจะมีธงอีกอันหนึ่งนู่นคุณผู้ชม จะมีธงด้านนู้น อุ้ยต้นสะเดาบังเดี๋ยวจะกล้องมานี่อ่าโอเคนี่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 โน่นเห็นไหม เห็นอยู่นะ อ่าคุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับผมนั่นแหละครับผม นั่นเลยนะนู่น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 ตรงตรงนู้น อ่าตรงนู้นเลยที่มีธงชมพูนะเนี่ยคือหน้ากว้าง หน้ากว้างของเราเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรนะคุณผู้ชมเจ็ดสิบเมตรนะหน้ากว้างเนี่ยเนี่ยที่เทียบลาดยางเลยเนี่ยห่างจากเอ่อพื้นที่หน้ากว้างเนี่ยห่างจากลาดยางเนี่ยประมาณสัก ประมาณสิบเมตรได้อะคุณผู้ชมเนี่ยห่างแค่สิบเมตรเองแต่ว่าข้อเสียของมันเลยก็คือแบบมันลงมาเนี่ยมันมันห่างจากต่ำกว่าระดับถนนประมาณสักเมตรหนึ่งนะคุณผู้ชมประมาณเมตรหนึ่งนะโดยประมาณนะครับผมอ่ะตอนนี้คือด้านหน้าเนี่ยผมข้ามไปไม่ได้นะ ด้านหน้าเนี่ยผมข้ามไปไม่ได้เพราะว่ามันมีน้ำเจิงอยู่ก็อย่างที่บอกว่าฝนมันตกนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะ <coughs> ก็เนี่ยหน้ากว้างเนี่ยเจ็ดสิบเมตรเลย หน้ากว้างเจ็ดสิบเมตร อ่าตรงนี้หญ้ามันค่อนข้างขึ้นหน่อยเพราะว่ามันได้น้ำไงคุณผู้ชม มันได้น้ำดีก็โอ้โห ดกเลย นะครับผมถ้าใครถ้าใครทานคลิปสั้นนะตรงนี้มันจะยังไม่มีหญ้าเลยนะ มันจะเตียนเกลี้ยงไปหมดเลยนะคุณผู้ชมอ่าเนี่ยก็ให้ชมบรรยากาศเนี่ยด้านหน้าเนี่ยหลังเสาไฟก็คือน้ำไฟพร้อมแหละเพราะว่าตรงนี้ชุมชนนะคุณผู้ชมก็สะดวกสบายนะ อ่า นี่เลยให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอ้อมไปด้านหลังนะครับผมเพราะว่าด้านหน้ามันข้ามมายากเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนู้นเลยไอ้ธงตรงนู้นเลยนะอ่าเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในที่เลยนะครับผม อ่าโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ทางด้านเมื่อกี้อยู่ทางด้านซ้ายสุดนะของคุณผู้ชมเนี่ยก็คือธงนี้ นะนี่แหละผมเดินอ้อมมานะคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็นี่เลยเดี๋ยวตัดภาพมาตรงนี้เดี๋ยวผมเดินดูให้ทั่วเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยกับพื้นที่เนี่ยขนาดสี่ไร่สี่ไร่หนึ่งงานหกสิบตารางวาคุณผู้ชมไปเดี๋ยวตามผมมาดูเลย นี่เลยนะพื้นที่เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะสี่เหลี่ยม เอ่อเขาเรียกอะไรเกือบเกือบจัตุรัสมันออกหางหมูนิดๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะกว้างหน่อยนะคุณผู้ชมไอ้ด้านลึกตรงเนี้ยมันจะลึกหน่อยมันลึกประมาณร้อยเมตรนะ อ่าสรุปนะด้านหน้ากว้างเนี่ยเจ็ดสิบเมตรแต่ด้านลึกตรงเนี้ยร้อยเมตรนะคุณผู้ชมนะไปตามผมมา อ่าลึกทางด้านฝั่งนู้นอ่ะจะลึกอยู่ที่ประมาณสัก จากข้างหน้าเลยนะธงชมพูนั่นนะลึกไปข้างหลังเนี่ยเจ็ดสิบเมตรอ่าก็คือเนี้ยลึกร้อยอันเนี้ยลึกเจ็ดสิบนะมันก็เกือบเกือบสี่เหลี่ยมแต่ว่ามันก็เป็นพื้นที่สวยๆนะ อีกหนึ่งแปลงนะครับผมไปเดี๋ยวลงไปเลย ระวังลื่นนะครับ อ่า ไม่ใช่คุณผู้ชมลื่นนะคุณผู้ชมกำลังนั่งฟังอยู่คุณผู้ชมไม่ลื่นแน่แต่ว่าตากล้องเนี่ยจะลื่นแน่ครับผมอ่ะนี่เลยก็จากหลักชมพูนะเดี๋ยวก็เดินรอบๆที่เลย นี่เลยนะครับผม อ่านี่นะครับผมเป็นพื้นที่ ไปเดี๋ยวเดินตามผมมาเลยนะครับผมเนี่ยเป็นพื้นที่เปล่าๆเลยนะ เนี่ยเคยทำนามาก่อนนะคุณผู้ชม ตรงนี้คือเคยทำนามาก่อนนะครับผมเขาปล่อยเช่าแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ปล่อยให้เช่าแล้วก็มาก็เลยผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตรงนี้เองนะครับผมเนี่ยหลักเขตนะคือคือ มีเสาไว้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมเนี่ยหลักเขตคือมีเสาล้อมเลยล้อมรอบเลย ด้านหน้าด้านข้างเนี่ยก็กันตรงกลางเนี่ยไอเสาเนี่ยก็กันตรงกลางไว้ไปยันข้างหลังหน่อยเดี๋ยวผมก็เดินไปเลยนะคุณผู้ชมหลักเขตแน่นอนอยู่แล้วเราเห็นง่ายๆเนี่ยผมเดินตามหลักเขตมาเลย นะครับผม บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศข้างๆสิ เนี่ยด้านข้างๆเราเลยเนี่ยก็เป็นบ้านนะคุณผู้ชม ข้างๆเราเนี่ยก็เป็นบ้านนะด้านหลังนู้นก็เป็นบ้านประปรายก็คือเป็นชุมชนแหละคุณผู้ชม ไม่เงียบไม่เหงานะคุณผู้ชมนะตรงเนี้ยก็คือเหมาะเลยนะเหมาะเลยนะคืออยากใครอยากมีบ้านสวยบ้านสวน กระทัดรัดหน่อยนะสี่ไร่เนี่ยคือผมว่ามันพอดีนะมีบ้านมีสวนมีบ่อน้ำเนี่ยก็คล้ายๆแบบโคกหนองนานะคุณผู้ชมสามารถทำโคกหนองนาได้นะคุณผู้ชมเนี่ยมันผมว่ามันพอดีเลยแหละสี่ไร่สี่ไร่กว่าๆเนี่ยอ่าแต่ถ้าใครอยากปลูกบ้านอย่างเดียวผมก็แนะนำไร่หนึ่งไร่สองไร่ประมาณนี้แต่เนี้ยสี่ไร่คือมีบ้านมีสวนเนี่ยคือมันพื้นที่ขนาดค่อนข้างกว้างนะคุณผู้ชมแล้วเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดอีกนะถ้าคุณผู้ชมอ่ะลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานะคุณผู้ชมนะก็จะมาจากฝั่ง ฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งในเขตกรุงเทพนะฝั่งใกล้ๆกรุงเทพนะคุณผู้ชม อืมก็จะก็จะเจอความวุ่นวายใช่ไหม ก็จะเจอความวุ่นวายหน่อยนะใครอยากได้พักบ้านพักตากอากาศละกันนะการเดินทางสะดวกสบายมากนะคุณผู้ชมตอนนี้เลยผมขอแนะนำที่นี่นะก็พามาชมนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมคุณผู้ชมเรายินดีบริการนะครับผมอืมไม่มีวันหยุดเลยนะคุณผู้ชมติดต่อมาได้เลยนะครับผมพวกเราทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชยินดียินดีรับใช้เอาตามที่เวลาที่ท่านสะดวกละกันแต่ขออย่างหนึ่งละกันคือนัดเราล่วงหน้ามาก่อนนิดนึงนะสักหนึ่งวันก็ยังดีนะครับผมอ่ะสักสักสักสองสามวันเราก็จะได้แผนได้นะเพื่อความสะดวกสบายของคุณผู้ชมเองนะครับผมนี่เลยนะ หน้าหน้ากว้างข้างหลังเนี่ยมันจะใหญ่ นะคุณผู้ชมตรงเนี้ยใหญ่ นะ <coughs> เหมาะได้เลยคือบ้านเนี่ยบ้านเราไม่ต้องใหญ่มากก็ได้หรือเอาตามที่คุณผู้ชมคิดว่าต้องการแล้วกันแต่ว่าสามารถมีบ่อน้ำเนี่ยเห็นไหมมีบ่อน้ำ มีสวนมะม่วงนะหรือสวน เขาเรียกอะไรเป็นทางน้ำเข้ามาที่ผมคิดไว้นะก็คือมีขุดบ่อน้ำสองลูกข้างหน้ายาวๆมาเนี่ยทำเป็นทางเดินแล้วก็มีต้นมะพร้าวเนี่ยคุณผู้ชม มีต้นมะพร้าวปลูกไว้ข้างๆเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยตรงตรงที่เราเข้ามาจากถนนดำนะคุณผู้ชมนะเนี่ยปลูกเข้ามาเลยแล้วก็ไปถนนผ่ากลางมาเลยบ่อน้ำสองลูกอยู่ข้างๆถนนนะมีต้นมะพร้าวนึกถึงตอนมันโตนะคุณผู้ชมเนี่ย คือบรรยากาศมันจะดีมากคุณผู้ชมบอกเลยว่าทางเข้าบ้านเนี่ยมันจะดีมากนะผมชอบแบบนั้นนะถ้าจินตนาการผมก็คือน่ะอย่างที่บอกบ่อน้ำสองลูกเลยนะยาวๆมีต้นมะพร้าวลายล้อมเป็นทางเข้าเข้ามาในบ้านนี่แถวด้านหลังนี่ก็มีสวนนะคุณผู้ชม เออแถวด้านหลังก็มีสวนได้นะครับผม อ่าไปกันต่อเลยนะ อย่างที่ผมบอกในไอเดียเนี่ยตรงนี้คือปลูกสวนได้เลยนะคุณผู้ชม มีบ้านเนี่ยผมชอบอะคือถ้ามีบ้านอยู่ตรงต่างจังหวัดเนี่ยผมอยากได้ทางเข้าที่มันแบบไม่ใช่ทางเข้าสิ คือรูปแบบบ้านคือต้องเป็นแบบร่มรื่น ให้มันขัดกับสไตล์ที่อยู่ในเมืองอ่ะคุณผู้ชมใช่ไหมเพราะว่าก็อย่างที่บอกแหละว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะคุณผู้ชม ก็คือมาทางเขตกรุงเทพนะ ก็คือชีวิตในกรุงเทพอะผมเข้าใจเลยเพราะว่าผมก็เคยทำงานอยู่ในกรุงเทพด้วย ก็ค่อนข้างรีบแหละ เพราะว่ามีแต่รถมีแต่ลาเนาะหาที่บรรยากาศดีๆสักผืนเนี่ยไม่มีนะกรุงเทพอะถ้ามีก็จะแพงแบบมโหฬารมากเลยนะ <laughs> เนี่ยถ้าใครมองหาบ้านพักตากอากาศนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไอเดียไปผมแชร์ไอเดียไปเนี่ยคือไอเดียถ้าผมมีที่สี่ไร่เนี่ยผมก็จะทำประมาณนี้นะ บ้านบ่อน้ำที่ผมจะเน้นๆเลยนะ คือทางเข้า ผมเป็นคนที่บ้านเนี่ยต้องทางเข้าต้องร่มรื่นต้องสวยนะบ้านมันถึงจะน่าอยู่ใช่ไหมคุณผู้ชม พอเวลาเราเข้ามาบ้านเนี่ยถ้าทางเข้าเราไม่รู้สึก ถ้าทางเข้าเราไม่สวย เรารู้สึกไม่ร่มรื่นอย่างเงี้ย คนที่เป็นแขกเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะแบบมองว่าบ้านหลังนี้มันไม่น่าอยู่ใช่ไหมคนเราเป็นเจ้าของบ้าน คนเจ้าของบ้านเองก็ก็จะดูรู้สึกแบบ ถ้าเกิดว่าทางเข้าบ้านมันมีแต่ มันมีแต่หญ้ามันมีแต่ สีเหลืองๆสีไม่สบายตาอะไรประมาณนี้มันก็จะรู้สึกร้อนๆใช่ไหมอ่ามันก็จะมีความรู้สึกนะ ถ้าเกิดว่าทางเข้าบ้านอย่างที่ผมบอกอ่ะเป็นบ่อน้ำมันก็จะรู้สึกให้ความร่มเย็น มีต้นมะพร้าวอีกผมว่ารู้สึกแบบ มันเหมือนร่มเย็นอ่ะเหมือนเหมือนอยู่ริมน้ำตลอดอ่ะเออผมชอบอย่างนี้นะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเดินตามเขตมาเลยคุณผู้ชม ผมแชร์ไอเดียนะครับผม นี่เลยนะ นี่ หลักข้างหลังเป็นธงนะคุณผู้ชม นี่เลยที่เราเปาะปากไว้แล้ว <coughs> ก็กันเขตมาแล้วเรียบร้อย เนี่ยข้างหลังคุณผู้ชมก็จะเป็น ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เปล่าๆเหมือนกันคุณผู้ชมเนี่ยตากล้องมาดูเลย พื้นที่เปล่าๆเลยข้างหลังเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเขตเราก็สุดเสาตรงเนี้ย นะอันนี้คือด้านหลัง เนี่ยด้านหลังนู้นเลยก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นดงมะม่วงอ่าเป็นสวนมะม่วงเป็นสวนมะม่วงสวนมะม่วงข้างหลังนู้นเลยก็จะเป็นบ้านคนเยอะเยอะมากเลยเพราะว่าสายไฟมันเข้าไปหมดนะคุณผู้ชมเนี่ยสายไฟมันล้อมล้อมล้อมเพราะว่าชุมชนเนี่ยมันอยู่รอบๆตรงตรงนี้เลยคุณผู้ชมสะดวกสบายมีร้านค้าร้านของชำแบบเล็ก ๆ ก็เยอะนะคุณผู้ชม ตรงนี้ถือว่าโอเคเลย ไม่เปลี่ยวนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเราเรามาอยู่ตรงกลางที่แบบแต่แต่ว่าไม่ได้ใกล้ชุมชนไงคือไม่คือคือที่ตรงนี้ไม่ไม่ได้ติดบ้านใครเลยก็ให้ความเป็นส่วนตัวร่มรื่น แต่ก็ไม่เปลี่ยวจนต้องระวามาระแวงโจรมาต้องระแวง ระแวงใครอย่างเงี้ยเออก็คือมีมีเพื่อนบ้านอยู่รอบนะครับผมแล้วด้านหน้าเนี่ยก็ติดริมน้ำอีกนะเป็นเป็นคลองมะขามเฒ่านะถนนที่ตัดผ่านด้านหน้าก็อย่างที่บอกเป็นถนนลาดยางสีดำนะสะดวกสบาย แต่ว่าเขากันเขตลงมาเยอะหน่อยนะไอเสาด้านหน้าเนี่ยกันลงมาลึกมากเพราะว่าเผื่อทำสี่เลนไงคุณผู้ชม นะมันเผื่อโอกาสเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสมีเป็นสี่เลนได้นะครับผมมีโอกาสนะที่แปลงนี้มีอนาคตนะครับผมปะเดี๋ยวตามมาเลยเดินตามข้างหลังมาเลยคุณผู้ชม มานี่เลย เนี่ยข้างหลังเนี่ยมีผักบุ้งเต็มเลยคุณผู้ชมเอ้ย ผักบุ้งมันโตเนี่ยแล้วยิ่งฝนตกด้วยนะคุณผู้ชม ไอ้ฝนตกอย่างเงี้ยโอ้โหผักบุ้งจะชอบ หญ้าในที่ก็ชอบนะ เออผักบุ้งเนี่ยมันชอบมากเลยเนี่ย ขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมอ่ะเนี่ยเราก็เดินตามมาแนวเขตข้างหลังเนาะ เนี่ยบรรยากาศเขตข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชม สะดวกสบาย <coughs> อ่ะตรงนี้ห่างจากสุพรรณบุรีแค่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบโลได้แค่นั้นเองนะครับผมออกไปทางซ้ายเนี่ยตรงนี้เนี่ยออกไปทางซ้ายนะครับผมออกไปทางซ้ายประมาณสามสิบโลแค่นั้นเองที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนผมรับประกันเลยนะครับผมอ่า แล้ว มีอะไรอีกอ่ะ พูดถึงกรุงเทพผมลืมบอกระยะห่างอ่าระยะห่างจากกรุงเทพเนี่ยคือไม่ใกล้ไม่ไกลผมจับจากเวสเกตนะของแท้ต้องจับจากเวสเกตเท่านั้นของทีมงานนี้นะครับผมห่างอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโล หนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นเอง ก็ชั่วโมงสี่สิบนาทีนะไม่รีบไม่ร้อนก็ถึงตรงนี้ได้เลยเนี่ยอย่างที่บอกสะดวกสบายเพราะว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ <laughs> นั่นแหละครับผมอยู่แถวแถวเขตกรุงเทพแล้วไปปริมณฑล นะผมถ้าใครมองหาบ้านพัก ตากอากาศต่างจังหวัดเนี่ยอยากได้ความร่มเย็นร่มรื่นนะคุณผู้ชมก็ตรงนี้ ก็โอเคนะครับผมไม่ไกลไม่ไกลกรุงเทพเลยนะคุณผู้ชม อ่าผมไปเดินข้างในไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าข้างในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไร อ่า อ่าอย่างที่บอกครับผมข้างล่างเนี่ยมันแฉะนะเพราะว่าฝนมันตกนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเลยนะตรงนี้มันแฉะผมก็เลยได้เดินเดินตรงคันล่องนะเขาเรียกว่าอะไรนะผมผมผมลืมนะล่องล่องเออเป็นเป็นคันมันเป็นคันอ่ามันเป็นคันเหมือนคันนาคุณผู้ชมอ่ะเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนคันนานะผมก็เดินตามคันนามาไป เนี่ย แล้วก็อันนี้หน่อยฝนตกก็แย่นิดนึงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ผมเดินไปดูข้างในไม่ได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวก็พอลุยได้ตรงนี้มันมีหญ้าป่าปลายเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกอะหญ้ามันอิ่มน้ำมากคุณผู้ชม ตรงเนี้ย อ๋อพึบพับเลยขึ้นให้พึบพับเลย นะครับผมหญ้าโตไวมาก แต่เหมือนพืชผลการเกษตรที่เราอยากให้โตเนี่ยมันไม่โตไวอย่างหญ้านะ แปลกนะคุณผู้ชม <laughs> เรายังไม่อยากให้หญ้าขึ้นเนี่ยคือหญ้าเนี่ยทนหมด ยาฆ่าแมลงยาอะไรเนี่ยฉีดไปตอนแรกตายนะแต่ว่าหลังๆไม่ตาย ดื้อต่างจากไอ้พืชผลที่เราอยากจะปลูกให้ขึ้นเนี่ยดูแลแล้วดูแลอีกโอ้โหบอบบางเหลือเกินนะ อืมต่างจากหญ้าเลยโอ้โหนี่ถ้าหญ้ามีมูลค่านะผมว่า <laughs> รวยไปแล้วนะครับผมอ่ะเนี่ยก็เป็นบรรยากาศด้านหลังนะเนี่ยคือตอนนี้ผมเดินฝ่าไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยตรงนี้มันเป็นหญ้าค่อนข้างสูงแล้วเนี่ยผมกลัวว่ามันจะไปตกร่องนะคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับผมแต่ว่านู่นเลยตรงนู้นนี่มีธงชมพูน่ะนั่นก็คือเดินสุดมาแล้วเนี่ย เนี่ยเดินสุดมาแล้วหน้ากว้างหน้ากว้างทางด้านหลังนะคุณผู้ชมเนี่ยก็เป็นบรรยากาศจากด้านหลังนะคุณผู้ชมเนี่ยยืนยืนหลังที่เลยยืนหลังสุดเลยเนี่ยแพนไปอยู่ข้างหน้าเนี่ย เห็นไหมเห็นรถสัญจรไหมอ่ะ ก็สรุปให้ฟังคร่าวๆเนี่ยเนี่ยแปลงเนี้ยสี่ไร่หนึ่งงานหกสิบตารางวานะตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคุณผู้ชมหน้ากว้างด้านหน้าเนี่ยติดเสาไฟเลยเนี่ยที่ขยายมาจะขยายกันลงมาเนี่ยที่จะทำสี่เลนเนี่ยด้านหน้าเนี่ยติดหนึ่งละเจ็ดสิบเมตร ลึกอยู่เนี่ยลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะนะหนึ่งร้อยเมตรทางด้านทางด้านซ้ายนะครับผมทางด้านขวาลึกประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้การเดินทางก็สะดวกสบายอย่างที่บอกละว่ามาข้างหน้ามันติดถนนดำเนี่ยไปทางขวาตรงนู้นก็ไปดอนเจดี ห่างจากดอนเจดีเนี่ยแค่ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลเองตัวเมืองสุพรรณประมาณ ยี่สิบห้า กิโลถึง สามสิบ กิโลเนี่ยไม่เกินนะครับผมอ่ะกรุงเทพก็ประมาณร้อยกิโลนะถ้าใครสนใจแปลงนี้แปลงสวยๆเนี่ยเหมาะบ้านสวนเลยอย่างที่ผมบอกนะ เหมาะเหมาะบ้านสวน อ่าผมบอกไปแล้วไงอยู่ที่ตลิ่งชันอ่ะบอกไปแล้วไปแล้ว อ่ะ บ้านสวนแนวบ้านสวนตรงเนี้ยก็คือ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะผมพร้อมอ่าทีมงานเราพร้อมไม่ใช่ผมพร้อมทั้งทีมงานเลยพร้อมยินดีบริการคุณผู้ชมนะครับผมก็ต้องขอฝากแปลงสวยๆนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมยศคนเซอร์ทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชก็ต้องขอกล่าวลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ